วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของกับดักของความเชี่ยวชาญ จริงๆเนี่ยการขายสินค้าการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะฮะผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าหรือคนที่จะเข้ามาใช้บริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในโลกของออนไลน์ การรู้จักชอบพอและเชื่อถือนั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเราใช้วิธีการทำให้เขาเชื่อถือด้วยการแสดงความเชี่ยวชาญของเราออกมาเนี่ย อันนี้เนี่ยต้องเชี่ยวชาญให้ถูกที่ถูกเวลาด้วยนะ ถ้าเกิดทำเป็นคลิปวิดีโอทำเป็นไลฟ์สดอะไรเงี้ยโอเคเชี่ยวชาญได้ แต่ถ้าเกิดเราไปคุยกับลูกค้า แล้วลูกค้าตอบอะไรมา อันนี้เนี่ยต้องดูก่อนนะครับว่าช่วงเวลานั้น moment นั้นเราควรจะใช้ความเชี่ยวชาญหรือเปล่า ถ้าลูกค้าถามโดยที่ไม่รู้คือถามเอาความรู้ เราใช้วิธีการสร้างความเชี่ยวชาญของเราได้ อาจจะบอกเหตุบอกผลสาเหตุเป็นแบบไหน เหตุผลคืออะไร เพื่อสร้างความเชี่ยวชาญให้กับเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาบอกวิธีการของเขามา แล้วเราจะไปแสดงความเชี่ยวชาญด้วยการบอกว่าไม่ได้ สิ่งที่ลูกค้าทำมันผิด มันไม่ถูกต้อง มันต้องทำอย่างนี้สิ มันต้องทำอย่างนี้สิ อันนี้เนี่ยคือการใช้ความเชี่ยวชาญที่ไม่ถูกจุด ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับ ไม่ต้องการถูกคนอื่นมองว่าเขาโง่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไม่ใช่ต้องทำแบบนั้นสิต้องทำแบบนี้สิ แสดงว่าเรากำลังบอกลูกค้าว่าคุณน่ะโง่ คุณน่ะไม่รู้อะไร คุณไม่ฉลาด ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ปุ๊บผลสุดท้ายจุดจบคือการทะเลาะกันครับ เพราะว่าเขาก็มีวิธีการของเขา เราก็มีวิธีการของเรา หน้าที่ของเราไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงวิธีการของเขา แต่หน้าที่ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้สินค้าของเราไปอยู่ในมือเขา ไปอยู่ในกระบวนการการใช้ชีวิตของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะใช้วิธีการแบบผิดๆก็เถอะแต่ขอให้สินค้าเราเข้าไปอยู่ในกระบวนการของเขา แล้วเราก็บอกเขาว่าสินค้าของเราเนี่ยใช้แบบไหนบ้าง ถ้าตรงไหนมันเป็นข้อห้ามที่แบบว่าถ้าลูกค้าใช้แบบนั้นปุ๊บมันจะไม่ได้ผลก็เอาโอเคก็บอกไป แต่ว่าห้ามไปพูดในทำนองที่ว่าลูกค้าโง่ ลูกค้าไม่ฉลาด คุณต้องทำแบบนี้สิ ไปเปลี่ยนแปลงวิธีการของลูกค้าในการใช้สินค้าเนี่ยไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเราขายปุ๋ยอย่างเงี้ย เราจะบอกลูกค้าว่าเฮ้ยการปลูกทุเรียนมันต้องปลูกอย่างนี้สิ คุณมาปลูกอย่างนี้ได้ยังไง มันต้องทำอย่างนี้สิ ต้องรดน้ำแบบนั้นสิ ไม่ได้นะครับ หน้าที่ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้เกษตรกรคนนั้นเอาปุ๋ยเราไปใช้ แต่วิธีการดูแลต้นไม้ของเขาเป็นเรื่องของเขา เป็นความเชื่อของเขา อย่าไปขัดเขา ถ้าเราขัดเขาปุ๊บ เราจะกลายเป็นศัตรูทันที เราจะยืนกันอยู่คนละฟากของความคิดทันที ทางที่ถูกต้องนะครับ คือเราจะต้องไปอยู่ใกล้เขาครับ ทำให้เราเป็นพวกเดียวกับเขา เราอาจจะบอกว่าดีครับวิธีการของพี่เนี่ยดีมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าพี่เพิ่มตรงนี้นิดนะ พี่เพิ่มอย่างนี้หน่อยนะ มันจะสุดยอดมากกว่านี้อีก นี่แบบนี้เห็นไหมฮะ คือบอกเขาว่าวิธีการที่เขาเลือกนะมันดี ไปในทำนองที่ว่าอวยเขาว่าเขาฉลาดแหละเขาทำแบบนี้คือเขาฉลาด เขาเก่งเขา perfect ครับ แต่ถ้าเกิดเอาเทคนิคของเราไปใช้อีกนิดนึงนะ วิธีการนี้นะมันจะ perfect ยิ่งกว่าเดิม อันเนี้ยคือไม่ใช่หักด้ามพร้าด้วยเข่า แต่เรากำลังจะเป็นพวกเขา อย่างกลมกลืนเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา ไม่ใช่ว่าลูกค้าแบบเราทักอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่ แต่เราจะต้องรู้จังหวะเข้าแล้วก็เป็นพวกเดียวกับเขาให้ได้ สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาพูดดีแล้วครับ ดีแล้วอันนั้นดีแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณอยากทำให้มันดียิ่งกว่าเดิม ลองเอาเทคนิคของเราไปใช้ดูสิ ในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลานี้ลองเอาเทคนิคของเราไปใช้ดู เสริมเข้าไปครับ แล้วเอาสินค้าของเราเนี่ยเอาไปใช้ด้วย และถ้าเกิดเขาเอาเทคนิคของเราไปใช้หรือเอาสินค้าของเราไปใช้แล้วเกิดผลดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ทีเนี้ยเขาก็จะกลับตีกลับมาถามเราว่าแบบนี้ต้องทำยังไง แบบนี้ต้องทำยังไง กลายเป็นว่าเราจะเป็นผู้สอนเขาทันที เขาจะเชื่อมั่นในคำสอนของเราทันที แต่ถ้าเกิดเราเจอกันครั้งแรกปุ๊บผลงานก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยสัมผัสกับตัวเอง แล้วอยู่ดีๆไปคอมเมนต์เขาว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยพังแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือกับดักของความเชี่ยวชาญ อย่าทำตัวเป็นหมอในความเชื่อของผู้อื่น แต่ถ้าเกิดทำในคลิปวิดีโอทำโปรโมทในผ่านคลิปวิดีโออันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้คุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าอาจจะใช้เทคนิคของเราเอาไปใช้ของเขาเองก็ได้ เขาอาจจะพิจารณาครับว่าไอ้เทคนิคของเราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของผมมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ